สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with Fafa วันนี้จะพาไปทัวร์ญี่ปุ่นกันกับคดีฆาตกรรมที่แบบ ขนลุกแล้วก็น่าเศร้าใจที่สุดคดีหนึ่งเลยนะ มันคือคดีของมิยาสกิ ซึโตมุ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของคดี The Otaku Murderer ซึ่งคดีนี้มันทำให้เกิดกระแสสังคมในสมัยนั้นทำให้คนในสังคมมองว่าโอตะคุเท่ากับ โรคจิตเลยทีเดียว เรื่องราวของคดี Otaku Murderer จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ มิยาสกิเกิดในปี 1962 ในเขตโอเมะกรุงโตเกียว เขาเป็นลูกชายคนกลางของครอบครัวที่ค่อนข้างมีอันจะกิน เพราะว่าพ่อของเขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ราบรื่น เพราะว่าเขาเกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรมที่เรียกว่า Radioulnar Synostosis คือมันเป็นโรคที่ทำให้ข้อมือของเขาหมุนไม่ได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไปอ่ะ คือไม่สามารถทำอย่างเงี้ยหรืออย่างเงี้ยได้ คือถ้าทำอย่างเงี้ยก็ต้องไปอย่างนี้เลยไปทั้งแขนน่ะ ก็คือนิ้วหรือข้อมืออะไรเงี้ยมันดูผิดรูปผิดปกติไปนิดหน่อย คือมันก็ไม่ได้อันตรายถึงชีวิต ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ สามารถขับรถได้ แต่อาจจะลำบากนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่นั่นน่ะมันก็ทำให้เขารู้สึกแตกแยก แตกต่างจากเพื่อนจากคนทั่วไป แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว มิยาสกิเลยกลายเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นมิยาสกิก็เริ่มหมกมุ่นกับสื่อแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนอนิเมะ หนังเลือดสาด หนังลามก แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือเนื้อหาแนวเด็กที่ผิดกฎหมาย โลลิคอนน่ะ ซึ่งมันทำให้เขามีความ obsess กับเด็กตัวเล็กๆอะไปจนถึงการมองเห็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้จากเด็กตัวเล็กๆเหล่านั้น ผลประโยชน์ที่ ผิดกฎหมายอะจนทำให้ในวันที่ 22 ปี 1988 มิยาซากิในวัย 26 ปีกำลังขับรถเล่นอยู่แถวบ้าน แล้วก็บังเอิญไปพบกับน้องมาริโคโนะในวัย 4 ปีกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆในสนามเด็กเล่น เขาได้ทำทีชวนน้องมาริขึ้นรถแล้วอ้างว่าจะพาไปเที่ยว ซึ่งน้องมาริอายุแค่ 4 ขวบอะน้องก็ต้องขึ้นรถไปด้วยอยู่แล้วใช่ปะนึกว่าจะไปเที่ยวไง แต่สุดท้ายมิยาสกิก็ขับพาน้องมาริไปใต้สะพานในป่าลึกของโทโคโรซาวะ จากนั้นเขาก็ฆ่าน้องมาริด้วยมือเปล่าและซ่อนศพไว้ใต้สะพานนั้น หลายเดือนต่อมาเขาก็ได้กลับไปที่ที่เกิดเหตุอีกครั้ง แล้วก็เอาศพของน้องมาริมาเผา และเอาเถ้าถ่านเหล่านั้นยัดใส่กล่อง พร้อมกับข้าวของส่วนตัวของน้องอย่างเช่นเสื้อผ้าหรือฟันของน้อง แล้วก็ส่งกล่องกล่องนั้นกลับไปให้ครอบครัวของน้องพร้อมกับจดหมายที่เขียนว่า Mari bones cremated investigate proof คือมาริกระดูก เผาศพ สืบสวน หลักฐาน คือเป็นประสาทเหรอ คือการที่เขาส่งจดหมายนั้นไปพร้อมกับกล่องเถ้ากระดูกของน้องอะคือเหมือนเป็นการเย้ยหยันครอบครัวนั้นว่าสิ่งที่เขาทำกับน้องอะ พวกมึงทำอะไรไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย คือเฮ้อแน่นอนว่าครอบครัวน้องมาริก็ต้องแจ้งความใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานที่จะชี้ชัดหรือเชื่อมโยงไปถึงใครเลย ต่อมาในวันที่ 3 ตุลาคมปี 1988 มิยาสกิขับรถมาเจอน้องมาซามิในวัย 7 ขวบกำลังยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้าย มิยาสกิเลยชักชวนน้องมาซามิขึ้นรถและอ้างว่าไม่ต้องรอรถเมล์หรอกเดี๋ยวพี่ไปส่งจะไปไหน ซึ่งแน่นอนว่ามาซามิก็เชื่อใจแล้วก็ขึ้นรถไปกับมิยาสกิด้วยความที่แถวนั้นมันเป็นละแวกหมู่บ้านน่ะน้องก็คงคิดว่าเออพี่คนนี้เขาก็คงอยู่แถวนี้คงไม่มีอันตรายก็คงเชื่อใจได้ แต่แล้วมิยาสกิก็ขับรถพาน้องมาซามิไปใต้สะพานที่จุดจุดเดิม แล้วก็ทำการฆ่าน้องด้วยมือเปล่า พร้อมกับซ่อนศพไว้ที่เดิมอีกครั้ง แต่รอบนี้ก่อนที่จะกลับบ้านไปเนี่ยมิยาสกิก็เอาชุดของมาซามิถอดออกมาแล้วก็เก็บกลับบ้านไปด้วยเหมือนอารมณ์เป็น trophy เอาไปดูเอาเก็บไว้ดูเล่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคดีของน้องมาซามิเนี่ยไม่มี record เก็บเอาไว้นะว่ามิยาสกิได้กลับมาแล้วเผาร่างน้องเอาน้องใส่กล่องแล้วส่งให้ที่บ้านพร้อมกับจดหมายเย้ยหยันเช่นกันกับน้องมาลิหรือเปล่า คดีนี้ก็เลยจบไปแค่ตรงนี้ก่อน ต่อมาในวันที่ 12 ธันวาคม ปี 1988 น้องเอริกะในวัย 4 ขวบกำลังเดินกลับบ้านโดยลำพัง มิยาสกิที่เห็นน้องเดินอยู่ตามลำพังเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง คราวนี้เขาลักพาตัวน้องขึ้นรถไปทันที จากนั้นก็ขับพาน้องไปที่ลานจอดรถที่มันค่อนข้างร้าง แล้วก็ห่างไกลผู้คนในหมู่บ้านนากุริ จากนั้นมิยาสกิก็ทำการมัดมือมัดเท้าน้องเอริกะ แล้วก็บีบคอน้องจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด จากนั้นพอน้องเอริกะเสียชีวิตมิยาสกิก็หยิบกล้องที่ตัวเองพกมาเนี่ยทำการถ่ายรูปศพของน้องในหลาย ๆ มุมเพื่อเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ พอถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาศพของน้องเอริกะเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ที่ท้ายรถ จากนั้นก็ทิ้งรถเอาไว้ที่ลานจอดรถร้างนั้น และต่อมามิยาสกิก็ได้เขียนโปสการ์ดไปหาครอบครัวของน้องเอริกะมีใจความว่าเอริกะ cold cuff throat uncomfortable dead คือนางอารมณ์แบบตัดคำมาจาก magazine อะเป็นคำๆแล้วเอามาแปะแปะแปะเป็นจดหมายส่งให้ที่บ้านของน้องเอริกะคือทำทำไมวะ แต่ที่มันน่าเศร้ากว่านั้นคืออะไรรู้ปะคือเหยื่อของมิยาสกิอะแม่งยังไม่หมดแค่นี้ จนต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 1989 มิยาสกิได้ลักพาตัวน้องอายาโกะในวัย 5 ขวบ มาไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาแล้วก็ขังน้องเป็นเวลากว่า 2 วัน จนน้องเสียชีวิต โดยไม่ทราบสาเหตุ คืออันนี้ไม่แน่ใจว่ามิยาสกิใช้วิธีไหนในการฆ่าน้องอายาโกะนะ เพราะว่าในรายงานของตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้มีระบุไว้ชัดเจน แต่เอาเป็นว่าน้องอายาโกะก็เสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของมิยาสกินั่นแหละ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือมิยาสกิชำแหละร่างน้องอายาโกะออกมา เอาหัวของน้องไปซ่อนไว้ที่เนินเขาใกล้ๆ เอาลำตัวของน้องไปซ่อนไว้ที่สุสานที่มันห่างไกลผู้คน แต่เก็บมือของน้องเอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เพื่อที่จะ กินเนื้อและดื่มเลือดน้อง คือเป็นคดีแรกที่เริ่มจะกลายเป็น cannibal ละ ต่อมาในวันที่ 23 กรกฎาคมปี 1989 มิยาซากิเนี่ยกำลังแอบถ่ายรูปเด็กน้อยอยู่ที่สวนสาธารณะ ซึ่งก็เป็นโชคไม่ดีของแม่งอะที่ณขณะนั้นอะพ่อของน้องที่ถูกแอบถ่ายรูปอะเขาอยู่ใกล้ๆ เขาก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยปรีมาแล้วก็มาจับตัวมิยาซากิเอาไว้พร้อมกับแจ้งตำรวจทำให้ตำรวจสามารถรวบตัวมิยาซากิได้ในวันนั้นนั่นเองค่ะ ด้วยความที่พฤติกรรมหลาย ๆ อย่างของมิยาซากิทำให้ตำรวจสงสัยว่ามิยาซากิอาจจะมีส่วนในการฆาตกรรมเด็ก ๆ เมื่อคดีก่อน ๆ นี้ เขาก็เลยทำการบุกค้นบ้านของมิยาซากิ แล้วก็พบกับเรื่องที่น่าตกตะลึง ตำรวจพบกับม้วนเทปกว่า 5,763 ม้วน ซึ่งมันมีทั้งการ์ตูน หนังสยองขวัญ หนังอนาจารรวมถึงภาพถ่ายของเหยื่อคนก่อนๆที่มิยาซากิฆ่า รวมไปถึงของส่วนตัวของเหยื่อ เสื้อผ้า เศษกระดูก เถ้ากระดูก แล้วก็จดหมายต่างๆ ที่เขาร่างเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้ส่ง ซึ่งของเหล่านี้มิยาซากิซ่อนเอาไว้ในห้องใต้ดินที่มันเหมือนเป็นห้องเล็กๆ ห้องลับของเขาในบ้านของเขาเนี่ยแหละ แต่ตำรวจมันไปเจอไงก็เลยแจ็คพอต แน่นอนว่าเมื่อเจอของกลางมากมายขนาดนี้ตำรวจก็ทำการรวบตัวมิยาซากิ แล้วก็นำเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทันที ก่อนที่จะพาตัวเขาขึ้นศาลเนี่ยตำรวจก็ให้จิตแพทย์เข้ามาวินิจฉัยตัวมิยาซากิ ซึ่งจิตแพทย์หลาย ๆ คนเนี่ยอธิบายพอเหมือนๆกันว่ามิยาซากิมีบุคลิกเป็น dissociative identity disorder หรือเป็นคนหลายบุคลิก มิยาซากิอ้างว่าเขามีผู้ชายอีกคนหนึ่งในหัวของเขาที่เขาเรียกว่า Rat Man หรือมนุษย์หนูที่คอยบังคับให้เขาต้องฆ่าคนอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายศาลไม่รับเรื่องนี้มาพิจารณาเพราะว่ามนุษย์หนูอะไรของมึง ศาลมองว่าถึงแม้มิยาซากิจะมีความผิดปกติอยู่เล็กน้อย แต่ตอนที่เขาทำการฆาตกรรมเด็กเหล่านั้นนะเขารู้ตัวอยู่ เขารู้ว่าเขาทำอะไร เพราะฉะนั้นศาลมองว่ามิยาซากิต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองอย่างเต็มที่ จนสุดท้ายเมื่อการพิจารณาคดีสิ้นสุด ศาลตัดสินให้มิยาซากิรับโทษโดยการประหารชีวิต มิยาซากิถูกประหารด้วยการแขวนคอในปี 2008 ที่ผ่านมา หลังจากการถูกควบคุมตัวเป็นเวลากว่า 19 ปี และในตลอด 19 ปีที่ผ่านมา มิยาซากิไม่เคยสักครั้งที่จะเปิดปากกล่าวคำขอโทษต่อครอบครัวของเหยื่อหรือแม้กระทั่งต่อตัวเหยื่อเอง ไม่มีเลย ไม่รู้สึกผิดเลย 19 ปี และในมุมมองของนี่นะ นี่มองว่าอิตามิยาซากิโอเคนางมีความผิดปกติทางด้านสรีระใช่ไหม ซึ่งมันอาจจะทำให้คนส่วนใหญ่มองว่านางไม่ปกติ นางแตกต่าง แล้วพอนางแตกต่างคนก็ไม่อยากจะยุ่ง ซึ่งตรงนั้นมันทำให้นางเป็นคนที่โดดเดี่ยวขาดความรักความเข้าใจ แล้วก็ขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้าง และสุดท้ายเนี่ยก็เริ่มแยกโลกความจริงกับโลกแฟนตาซีไม่ออก ซึ่งอันนั้นน่ากลัวจริงๆ แต่อันนี้ก็คือไม่ได้เข้าข้างมิยาซากินะ สิ่งที่นางทำคือผิด ผิดก็คือผิดอะแต่แค่รู้สึกว่า แต่ด้วยความที่คดีนี้มันมีชื่อว่าโอตาคุฆาตกร มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าโอตาคุเท่ากับโรคจิตอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ไง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่ามิยาซากิก็คือสังคมที่ทำให้คนคนหนึ่งมองไม่เห็นค่าของมนุษย์ด้วยกัน และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของคดีโอตาคุฆาตกรที่เกิดขึ้นในฝั่งญี่ปุ่น มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้ หรืออยากจะคอมเมนต์แนะนำเรื่องให้ทำใน episode หน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe ให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ bye.